เดี๋ยวนี้ จำไม่ได้แล้วจำเข้าโค้งไม่ได้ละ
นี่แม่นบ่ล่ะนี่อันนี้สาตัวคุดก็ได้ครับ
ฮะ
สาตัวคุดก็ไอเทวีก็ได้
แม่นบ่
ไอ้คุดตัวคุดเทสาก็ได้
ตัวจำไม่ได้แล้วสาข่อยขุดอยู่ไสวะ
นี่ดิ
ข่อยข่อยมาขุดน้ำไหนวะ
นี่ดิตัวคุดกับเทวีนี่ตัวสีเฮสานี่
มา
นี่ดิ
ขุดเฮ็ดหยัง
คุดสีเฮสานี่ดิเอาตัวคุด
ฮะ ข่อยก็จำบ่ได้วะ
นี่ดิตัวกับเทวีคุดนี่สีเฮสานี่
แต่ว่าฝันเห็นบ่อยมากเลยฝันเห็นนะดอนกลางนี่ ฝันเห็นความเจริญว่ามีบ้านมีถนนตัดถนนลาดยางส่งมังต่อย โอ๊ย
นี่เขตเขต
จำโค้งบ่ได้ครับ
เขตแดนของเฮาล่ะนี่
ใส่นาเฮาใส่เทียงเทียงนาอยู่ไส
ไม่เอานี่แหละแม่นบ่ล่ะนี่ เสียงหน้าอยู่แก่พุ่น
อันนี้เทียงนาไผนี่มันปักตั้งอยู่นี่
ใช่
นี่
ของเอ้ยน้ำบ่
ฮะ
ของเอ้ยน้ำ
แม่นบ่
<coughs> อันนี้ก็น่าไอ้สีต่อไปนี่
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
น่าไอ้สีตัวนั้นอันนี้ของเฮานี่
เนี่ยเข้าป่าเนี่ยหาเห็ดหาปลาหาไอ้หา ไอ้หน่อมงหน่อไม้โอ้เยอะแยะเอาเทียงไปเดี๋ยวบัด เทียงเออเออปุ๊บ
นี่ขนาดขนาดทางตรงนั้นเขาจะดันเขามาจนติด
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด นี่ทุ่งนานี่นาผมนะครับ ไม่ใช่แคบๆนะครับ แต่ไม่มีโฉนดที่ดินครับ เจอผู้ใหญ่บ้านไม่โอเคแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับบอกแค่นี้ว่าผู้ใหญ่บ้านไม่โอเค จริงๆผมควรจะได้โฉนดถ้าผมได้โฉนด ที่ไม่ใช่แคบๆผมคงรวยไปแล้วแหละคงไม่ลำบากงี้หรอกครับ พ่อสร้างไว้ให้เยอะแต่ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อันนี้ที่ทำที่เถียงเถียงเก่า
เออนี่นี่เถียงนาจอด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 นี่เถียงนาเดิม
พวกเถียงเก่า
ที่เคยปลูกแม้กระทั่งเสาก็ไม่เหลือแล้วละลายหายไปกับดิน นะครับกว้างมากนะครับกว้างมากนะครับนี่คือนาผมกว้างมาก
พูดเลยสุดรถพูดเลย ฮอตรถพูด
น่ะรถผมเห็นไหมครับขาวๆนู้นจอดอยู่นู่นเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดู นู่นเลยนะครับ ก็ที่ดินเยอะมากแต่มันเป็นนาดินทรายนะครับ เป็นนาดินทราย อ๋อนี่นี่จำได้แล้วนี่ต้นต้นไฮนี่ต้นไฮนี่ต้นหมากไฮนี่ เก็บไปเอ้ยจิบเก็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 บไปกินกับปน นะครับนี่หมากไฮ นี่นกกินได้นกกินได้
นกกินได้คนกินได้
นกกินได้คนกินได้เก็บเลยครับเป็นผักเย็นนี้ครับผม ป๊าดไม่ได้กินสี่สิบกว่าปี
ว้า
เอามันคือบ่ มันบ่สุกไหม
นี่นี่กำลัง กำลังสิสุกกำลังสิสุก
หมากไห้นี่เขาเรียกว่าหมากไห้ ภาษาไทยเรียกว่าหมากไห้ภาษาอังกฤษเรียกว่าหมากไห้
กำลังสุกกำลังสุก
ฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งกินกิน
เอากินกินกิน แต่บ่เอารสชาติไปแล้ว
รสชาติหวานหวาน
หวานหวานสมๆเปรี้ยวๆ
บ่บ่เปรี้ยวบ่ส้มหวาน
<laughs> แซ่บ
ขาสุก
ใบมันเนี่ยไปกินกับน้ำน้ำพริกเด้อ เอาแม่เอาแม่มาเก็บใบมันไปกินเนี่ยหาตำแก้วได้มาแล้ว
มากนี่ก็กินได้
โอ้ยใบขึ้นหน่อยเถอะ อู้จำได้ครับต้นน้อยปีนนี่ปีนคือเรื่องนี้ครับ นะครับเถียงนาที่อยู่นี่ครับหาปลามาแล้วก็ตำปนครับ โอ้ยนี่เด้ ใบเยอะๆนี่ เก็บแม่พุทเตี้ย
เอาหมากมันเหรอเขาจะเอา
เอาแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอแล้วกับผมจีเก็บไปตำกินปนแมลง นี่น้ำสางมันปะมานี่ ใส่น้ำสาง
น้ำสั่งอะดิ
ฮะ
น้ำสั่งตัวนั้นดิ
แม่นบ่นี่แม่นอยู่บ่นี่
แมนไอเดนละมัน
โอ้นี่น้ำสางนะครับมาเบิ่งน้ำสางเด้อพี่น้องเด้อ มีต้นมะงิ้วพร้อมนี่ ต้นมักซาดก็มีต้นมักเม็กก็มี โอ้ยสี่สิบปีคิดฮอดเด้เนาะผมฝันเห็นตลอดเลยครับ หน้าผมนี่ผมฝันเห็นตลอดเลยครับ แล้วก็พยายามนึกคิดว่าเส้นทางที่เดินมาจากคณะใดไปคณะใดจำบ่ได้ครับผม นี่น้ำสางที่เคยกินครับ พี่น้องรู้จักว่าน้ำสาง น้ำสางที่เคยกินน้ำประจำในการทำนามาก่อนครับนี่ เพื่อเอาแยงมามากันอ่าพวกขี้เหงื่อไว้ครับ น้ำสาง มันคือน้ำสาง เอาเอาออกมาได้ โอ้เราเอากันไว้อย่างดีนะนี่คือน้ำสางครับ
น้ำกินเขาเจ้าเนาะ
นี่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 ให้เบิ้ง
น้ำ น้ำกินน้ำอาบเนาะ
โอ้ กล่องตกฝุ่มมือยาก อันเมื่อก่อนนะครับ มันได้มีนี่
เนี่ยตักตะขอ
เนื้อตัก นี่มีบังไม้ไผ่ตัว
นี่ตะขอ
บังไม้ไผ่สิกระเจาะหูแหละไผ่ใหญ่ๆ
ขอบ่
เจาะหูจุ่มลงไปกับตักกับกินตัวไปนะ
อันนี้อัตตะคุอันนี้ใช่
เออตะคุตะคุตะคุ
ก็จะ
คุจมกับเท้าอยู่นะ
นี่เด้กินน้ำสมัยใหม่
โอ้นี่ต้นบักซาดนี่ เห็นปะเฮ้ยบ่แม่นบักซาดเขาเอิ้นว่าหยัง
ชาตินั่นแหละ
บักซาดบ่มันคือใบน้อยแท้วะ
อันต้นอันนั้นเฮาจังน้อยบ่น้อย
ต้นหมากงิ้ว
ต้น ต้นมังงิ้วจักจักจักหนีดนไปได้ตั้งแต่มันน้อยๆจนใหญ่
แม่นบ่กะว่าอยู่คือแปลกเขาบ่เคยเห็นต้นหมากงิ้ววะ
เฮาหนีตั้งแต่มันยังบ่ใหญ่จนมันใหญ่
นี่ ปลาขะเมกนี่เล่นหมักซ่อมไม้ไก่วีนี่เตะกันอยู่นี่ฝนตกไล่เตะกัน โอ้ยอดีตสี่สิบปีที่แล้วพี่น้อง
เอาเอาไปกินกับเพิ่น
มักให้ มักให้กินกินหมากดิบได้นี่ใบก็กินได้หมากสุกก็แซ่บเอามาขึ้นนิ่มแท้
มันก็สิสุกแล้ว
นี่นี่นี่ปีให้เบิ่ง มันบ่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึง ในหมากให้
ใกล้สิสุกแล้วมันมันมีอย่างเด้
มันจะเป็นเม็ดจังซี่ครับเป็นเม็ด กินได้กินดิบได้ อ่า ไก่พาเที่ยวครับอันนี้มักขี้เล็กเนี่ยใบขี้เล็กไงครับไปไปกาขี้เกลื่อนเอาไปท่าเนี่ย เออไปให้หมาน้อยตัวนึงนะ เอาไปท่าขี้กางี้หมาน้อยกันนะ โน่ต้นมะขาม
มาหมากอ่อนมันนี่ จังสิเอาไปเผาไฟจี้กินได้อยู่เม็ดมัน
ได้อยู่บ่
จี้กินเม็ดมันได้อยู่
ว่ามันมากันกระแตบอันนั้นเด้
ได้ไหนมันกินได้
เหรอ
เผาไฟสุก
นี่ มาแก้ มาแก้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ป้านมะขามนี่ต้นน้อยๆปีนไต่กินเนี่ย นี่ครับหน้าอันนั้นนะเถียงหน้าผมนั่นมองจอมอไซค์นะครับเถียงหน้านี่ก็สิเป็นเถียงหน้าผู้สาวได้ป่ะนี่ เด็กๆค่ำๆมากันอยู่ไรมาจีบได้ป่ะนี่ สาวหลอดสาวหลอดปัดป่อง เออ สาวหลอดปัดป่อง มักสีแซวอีหลอดปอดป่องไทยหน้าย่ำคำแบบละ หมักเมฆอันนี้ต้นเมฆครับมีมี ฮะ อันนี้คือเขาเขาห่อบ่ฮะ แม่นบ่ เครือเขาขมเครือเขาห่อ
แล้วก็ฮอ
เครือเขาห่อเป็นยาได้นี่ ตัดไหม
ร้านหยังอยู่หน้าก็มี
ฮะ
อยู่หน้าก็มี
ห่วยเออว่าแมงสร้างบ่วะ เออนึกถึงแมงสร้างได้บาทนี่อืมแมงสร้างบินตำหัวข่อย แมงสร้าง มีหางนกครับ
อันนี้เขาจะเริ่มกลับมาเฮ็ดปีปีไก่นี่
อันนี้เพื่อจะไม่เห็ด
ไอเด่น กลับมาเฮ็ดปีไก่
เด่นกตัญญูดิบ่
แต่ว่าเฮ็ดซื่อๆไม่มีสิทธิ์เขาบ่ให้สิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาปลูกเขียนแพ
อ๋อ อันนั้นเทงหน้าไป
เถียงหน้าไอ้กูล
เอา
ตะอ่อนละฮัน
เบิ่งครับเธอเมื่อก่อนมีแต่เถียงหน้าหลังบักง่ายๆเรื่องเมื่อนี้ตะปะตะเปะ
อันนี้หนีเบิด
อยู่บ่ไหวอยู่บ่ได้
ของไอ้กูลก็พังหมดแล้ว มุนหมดแล้ว
โอ้เปลี่ยนไปเบิดเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้อันนี้หันเขามาเฮ็ดเลี้ยงควายอันนี้
อ๋อเปลี่ยนไปบาดบักขามไหมนี่
เขามาเฮ็ดเลี้ยงควายอันนี้บ่บ่แม่นบ่แม่นเถียงหน้าเดิมได้เถียงหน้าเดิมมันพังไปเบิดแล้วควายเบิดแล้ว
เถียงหน้า เถียงหน้าเดิมอยู่นี่แม่นบ่
อืม
เถียงบักใหญ่เถียงหน้าน้ำเนาะเถียงบักใหญ่เนาะ
มันมันเปื่อยมันเปื่อยเบิดแล้วอันนี้เขามาเฮ็ด
ยามยางมายืมเสียมลอดยืมเสียงเนี่ยเออน้ำแซวโอ้ยฝนตกแท้ๆมื้อแลงว่าซั่นผู้บ่าวผู้สาวว่านั่นก็จักเทื่อ มาคำส้มคำหวานนี่
สม อันนี้เขาจะมาปลูกกันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้าอันนี้
โอ้ บ่แม่นนั่นของพี่แดงได้เลยหลีเซิงแล้วอะ เถียงนาหลีเซิงแล้วอะ <laughs> เถียงนาไปเขาพร้อม
เขามาเลี้ยงควายเพราะว่าที่นี่เขาเซาเฮ็ดนาแหละเขาก็เอาควายมาเล่นมัน
โอ้ที่ที่นี่บ่แม่น เราคิดเบิ่งว่า
ยี่สิบสองไร่
พออุ้ยเนาะเรา
จกขุด
จกขุดกว่าสิได้
เอาเอาควาย
กว้างขนาดนี้บ่ธรรมดาเด้
เอาควายไถนานี่โดนมาได้ทีแล้วเซาสองไร่
อืมต่อสองไร่บ่แล้วง่ายที่บางพอสร้างไว้ให้ครับเอาหมกจกขุดครับ ต่อไม้ก็หลายตั้งยังขุดนะครับ
หลายบ่หลายแบบนั้นแหละรถนั้น
เออแบบนี้เลย
หลายบ่หลายแบบนั้นเลยเราเซาจนแตกแบบนี้
สุดยอดพอนี่แบบ
สุดท้ายครับ
สุดท้ายก็บ่ได้หยัง
บ่ได้ ดินบ้านก็บ่ได้ดินนาก็บ่ได้
อันนี้แม่นหยังหนอ
อันนี้ อันนี้บ่สิขุดน้ำสางมันขุดบ่แล้ว
บ่นึกภาพยังบ่ออกเลยเลย
สิขุดน้ำสางไว้อาบขุดบ่แล้วเถียงนาอยู่นี่เลยกัน
โอ้ ตามเบ็ดขี้กระเดือนอยู่นี้แหละนี่เนาะ
มานอนอยู่นี่จนเขาเอิ้นฤาษี บ่เมื่อบ้านจะเครือไหล
บ่
เฝ้านา
โอ้ ตะกี้เนี่ยบ่ได้แล้วใส่รถเข้ามานี่ใส่เหืออย่างเดียวเดี๋ยวเก็บหมากอันนี้ไปกิน อันนี้ต้นมันปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยหายากด้วยเดี๋ยวไป
ไม่โดนลักตัดไปหลายแล้วนี่
ต้นมันปลาไปดังไฟติดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไม่หน่อยไม่หลายแบบนั้นแหละเฮ็ด
แมนอยู่
เขาลักตัดไปจนเบิด
แมนอยู่ตะกี้ต้นไม้เขาหลายๆ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บ ใบมังให้ไปกินกับเจียวสักหน่อยกัน